กฎหมายพาณิชย์ หน่วยที่ 8 เรื่อง รับขนของหรือสินค้า รับขน เป็นเอกเทศสัญญาลักษณะหนึ่ง คือ สัญญาที่คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขนส่ง ตกลงว่าจะทำการให้อีกฝ่ายหนึ่งด้วยการรับขนของ หรือรับขนคนโดยสารจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เพื่อบำเหน็จทางการค้าปกติของตน รับขนของมีคู่สัญญาสองฝ่าย ได้แก่ผู้ขนส่งและผู้ส่ง หรือเรียกอีกอย่างว่าผู้ตราส่ง เพื่อให้ของที่ส่งนั้นไปถึงผู้รับปลายทาง เรียกว่าผู้รับตราส่ง บำเหน็จที่ผู้ขนส่งได้รับ รับขนคนโดยสาร มีคู่สัญญาสองฝ่ายเช่นเดียวกันกับรับขนของ คือฝ่ายผู้ขนส่งกับฝ่ายผู้โดยสาร เพื่อรับหรือขนส่งผู้โดยสารต้นทางไปสู่ปลายทางที่หมายของคนโดยสาร การจ่ายบำเหน็จทดแทนให้กับผู้ขนส่งเรียกว่าค่าโดยสาร 1. หน้าที่ขนของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งตามที่กำหนดในสัญญา เมื่อผู้ขนส่งรับของที่จะไปยังปลายทาง ผู้ส่งต้องดำเนินการออกใบตราส่ง ถ้าผู้ส่งเรียกเอาใบตราส่ง ผู้ขนส่งต้องทำใบตราส่งให้กับผู้ขนส่ง ถ้าผู้ส่งไม่ขอผู้ขนส่งไม่ทำให้ก็ได้ 1.2 ต้องบอกกล่าวแก่ผู้รับตราส่ง เมื่อของที่ส่งไปยังปลายทาง ผู้ส่งต้องบอกกล่าวแก่ผู้รับตราส่ง คือผู้รับของที่อยู่ปลายทางจะเป็นผู้รับของหลังจากได้รับการติดต่อจากผู้ขนส่งแล้ว 2. หน้าที่ต้องประกันความสูญหายและบุบสลายที่อาจเกิดขึ้นแก่ของที่รับขนนั้น ผู้ขนส่งต้องรับผิดในความสูญหายหรือบุบสลายที่เกิดขึ้นแก่ของที่ตนรับขนดังกล่าวมาแล้ว ความรับผิดของผู้ขนส่งสิ้นสุดลง 1. เมื่อผู้ตราส่งรับของที่ส่งไว้โดยไม่คิดเอื้อน เมื่อผู้ขนส่งได้ส่งของที่รับส่งมาให้กับผู้ 2. เมื่อผู้ส่งหรือผู้รับตราส่งได้ใช้ค่าระวางพาหนะกับทั้งค่าอุปกรณ์เสร็จแล้ว กรณีเช่นนี้จะใช้ส่งของที่ อายุความ อายุความฟ้องร้องความรับผิดของผู้ขนส่งเพื่อความสูญหายหรือบุบสลายที่เกิดแก่ของที่รับขน รวมทั้งส่งของล่าช้า มีอายุความ 1 ปี นับแต่วันส่งมอบของ เว้นแต่ในกรณีที่มีการทุจริต